สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาเดินเล่นกันรอบๆหมู่บ้านที่เราอยู่เนาะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่านิดๆนะ ท้องฟ้าก็ยังสว่างอยู่เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสปริงเนาะ ใกล้จะซัมเมอร์แล้ว ท้องฟ้าก็จะสว่างแบบนี้ละค่ะ ฝั่งขวามือที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงเรียน high school นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยเนาะ ตอนช่วงเย็นๆก็จะสงบแบบนี้ละค่ะ ส่วนทางซ้ายมือก็จะเป็นสุสานนะคะ สุสานที่นี่เขาก็จะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับบ้านเราเลย เขาก็จะปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ให้ดูบรรยากาศร่มรื่นนะคะทุกคน ที่สุสานเขาก็จะมีกวางเยอะมากนะคะ แม่ก็จะชอบพาเฟียน่ามาเดินดูแบบนี้ละค่ะ ช่วงเย็นๆเราก็จะออกมาเดินเล่นกันแทบทุกวันแบบนี้ละค่ะ
ถึงบ้านแล้วลูก ไปนอนเฟียน่าอาบน้ำนอนแล้วทีเนี้ย บ๊ายบาย